รุ่นนี้จะเป็นรุ่นของ Eco Car ครับ มีรถ2คัน
จบรุ่นนี้นะครับจบจาก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อีกยกอีก เป็นรุ่นของเจ้าของอู่ขับเอง มา qualify นะครับ Eco Car ครับ Eco Car มี2ไปที่ดีนะ วีโอเมืองกรุง ไปแบบชิลๆสบายสบายมือซ้ายจับพวงมาลัยมือขวาดูดกัญชาเยอะไปเลยครับแม่ชิวๆเว้ยมึงขับเหมือนขับแบบตักอากาศอะไปกรุงเทพ ชลบุรีไอ้เหี้ย ได้ที่สองแล้วสบายอยู่แล้วเตรียมรถครับรหัส4เตรียมรถครับรหัส4รถมี3คันครับผมใช้อาทิตย์ระดับเลย แล้วส่วนรุ่นสุดท้ายครับ ส่วนรุ่นสุดท้ายครับเจ้าของอู่ขับเองเตรียมรถด้วย เจ้าของอู่ขับเองเตรียมรถด้วยนะครับ นี่เลยเว้ยวีโอเมืองกรุงเว้ย เตรียมรถมาเลยครับรหัส4ครับ2ดวง วีโอเมืองกรุงครับเซน่าไฟปิยะโอท็อปไคยี่ โอ้โห นี่เครื่อง1,200นะ1,200 modify set up โดยปิยะ ผู้ไปดีนะ ส่วนใหญ่รถนะครับจะมีดีที่เกียร์โอ้ยเชี่ยวิ่งดีด้วย Eco Car ก็1,200วิ่ง18 15 3 22สมัครด่วนครับเป็นที่22ครับ
รัน2
โอ้โหไอ้แม่งสุดยอด เดี๋ยวมาดูรันนี้เปิดยา ดีกว่าเดิมเว้ยเดี๋ยวมาเดิมเว้ยออกตัวดีโอสับเกียร์ดีไม่ธรรมดาเว้ยโอสับเกียร์มีโอเมืองกรุงเซ็ตอัพปลายปิยะ15-2ไป15-2ไปอ้าวไอ้สัตว์ขนาดแรกดีกว่า กูบอกแล้วจะเบิร์นไอ้เหี้ยเบิร์นเพื่อ